สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจครับ พ้อกันที่วัดปู่ทุ่งฝนครับเมื่อนี้ มาตามแนวทางครับตัวเลขปู่ทุ่งฝนครับ เจอกันที่หลักกิโลนี่แหละครับ หลักกิโล ไม่เฮี้ยนนะครับ หลักกิโลไม่เฮี้ยนแต่เฮงครับออกอีกแล้วครับ หลักกิโล งวดมือหนึ่งบ่ได้เข้ามาครับเข้ามากับเข้าอีกแล้วครับ หกหก ครับ หกหก อันนี้หลักกิโลงวด ต่อไปพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับยังเหลือตัวไหนที่ยังไม่ออก หกศูนย์แปดเด้อพี่น้องเลขมากเลขชอบงวดนี้ หกศูนย์แปดครับ ตามต่อ หลักกิโลปู่ทุ่งฝนครับ ไม่เฮงแต่ออกนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ หกหกออกไปแล้วครับ งวดนี้เลขมากเลขชอบนะครับ หกศูนย์แปดเด้อครับหกศูนย์แปด หกศูนย์แปดครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาออกมาทางนี้มีเลขตัวใดแน่นอนทางนี้ มีเลขตัวใดที่ตรงใจพี่น้องบ่ครับงวดนี้ มาฟังทางนี้ เลขตรงใจฟังทางนี้ครับเลขตรงใจ ของพศเนี่ยมีอยู่สองครับ มีสองหนึ่งหกกับ สามหนึ่งเจ็ดครับ เป็นเลขตรงใจของพศงวดนี้ ถ้าตัดออกมาก็จะมีสามเจ็ดนะครับแล้วก็สองหกครับเลขมากเลขชอบครับ มักเป็นการส่วนตัวเด้อครับพี่น้อง แต่บางอาจารย์เพิ่นก็เน้นหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าก็ยังสวยคือกันครับเก้าเก้าหนึ่งเอ้า ให้น้องไปกราบนมัสการปู่น้ำกันครับ เอาอันดับแรกต้องไปกราบไหว้ องค์ปู่กันนะครับ
เดี๋ยว
องค์ปู่ศรีสันนคราชครับ
แต่แต่บ่แม่นดอกทั้งสีแบบนี่เม็ดละหกร้อยก็มีดอกเราบอกไปซื้อ เราใบ
องค์ปู่ศรีสันนคราชครับ
ใบ เป็นใบทั้งสีเม็ดละไอ้เม็ดละหกร้อย เราใบซื้อดอกทั้งสีบ่มีดอก เราเราใบ บอกทุกคำเนี่ย
วัดปู่ทุ่งฝนนี่ อยู่ ฝั่งน้ำสงครามเด้อครับ วัดโพสีครับ วัดโพสีอย่างเหนือลืมชื่อวัดอีกแล้วครับ โอ้วัดโพชัยครับ โอ้ยพศก็บอกผิดบอกถูกแล้วครับ วัดเพิ่นชื่อวัดโพชัยครับอยู่ฝั่งน้ำสงครามครับ ข้ามไปทั้งพุ่นเป็นเขตจังหวัดสกลนครครับ ครับมีสะพานข้าม น้ำสงครามก็กำลังลดครับตอนนี้ น้ำขุ่นๆแต่น้ำทั้งฝั่งน้ำห้วยหลวงทั้งบ้านพศผลยังตึงอยู่ครับเอาเดี๋ยวเข้าไปกราบ คารวะองค์ปู่แล้วจังไปกราบปู่เนาะครับ จังไปขอแนวทางจากปู่เพิ่นครับ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็ พิมพ์คำว่าสาธุสาธุเด้อครับ องค์ปู่ศรีสัตตนาคาองค์ปู่ศรีสัตตนาคาครับ ศรีสัตตนาคานาคราชนี่แหละครับ มาขอพรบารมีจากปู่ เอาพี่น้อง เอฟ ซี พิมพ์ว่าสาธุสาธุอธิษฐานเอาเด้อครับตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากปู่เด้อครับ ให้มีโชคมีลาภครับ ปู่ศรีสัตว์ หรือพญานาคนี่แหละครับเป็น สื่อแห่งโชคลาภนะครับ เมื่อนี้ก็มาขอพรไปฝากพี่น้อง เอฟ ซี เด้อปู่ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมีโชคมีลาภกันทุกผู้ทุกคนครับ ผู้ที่เบิ่งอยู่หรือผู้ เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นบ่ได้เข้ามาก็ขอให้เพิ่นมีโชคนำกันเด้อครับปู่ สาธุสาธุ โอ้ยของคืองามครับ ของใหญ่ของวัดปู่ทุ่งฝนนะครับวัดโพชัยนะครับ
ใช่ละเนี่ย
ตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝนนะครับแต่ว่าอยู่ป้าย อยู่ป้าย อ่าโฆษณาปูที่ที่ บวงสรวงเพิ่นเขียนว่า ตำบลทุ่งฝนอำเภอบ้านดุงว่าซั่นพศเลยงง มาถามปู่กับแม่นอยู่ดอกครับเพิ่นไปเฮ็ดอยู่อำเภอบ้านดุง เพิ่นก็เลย
เฮาสิมีแนวสิไป
เขียนเป็นอำเภอบ้านดุงว่าซั่นปู่ว่า
ป้าจ่าเพิ่นศักดิ์สิทธิ์ ไว้ว่าแต่ว่าบ่สิพาเราหันเด้ แสดงว่าเพิ่นเว้านี่ปาฏิมันเล็กได้นี่
โอ้
มาตั้งแต่น้ำกันเบิดบ่นี่
จ้า
โอ้ขอตรวจเด้อบาดนี้ ขอหมองตั้งกล้องก่อน
เฮ็ดคลิปมันบ่นี่
จ้า
ครับ
ได้หลายแล้วมันบ่
กะคันมีคนเบิ่งกะ
ก็แล้วแต่คนเบิ่งแหละครับเอ้ย คันมีพี่น้อง เอฟ ซี เขามาเบิ่งก็พอได้ค่าน้ำมัน คันบ่มีก็ค่าน้ำมันก็หลุด
จกกระเป๋า
จกกระเป๋า
โทษเด้อโอ้ อ่ะถูกใจ
อืมเอาขึ้นตั้ง
อย่าไปตั้งเอาปูเต็มๆนะ
ยังขอมาใกล้หลายยังขอใกล้หลาย
อยู่พี่ล่ะ
จำจำลง
อยู่พี่ก็ได้
มาขอแนวทางน้ำปู
โอ้บืดแล้วแต่มันไปโรงเรียนแห่งหลายๆเลย
<laughs> ตัวเลขว่าปู
เขาหนึ่งเขาหลุด
อ่ะ
หมดหนึ่งหลุดเด้
กราบนมัสการปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ในพรรษาอ้าวเจริญพรเจริญพร อยู่ดีแม่
มาตามแนวทางคือเก่าละปู
ในพรรษายังในบ่เขาจะเสือ เขาจะวิ่งวิ่งเนาะ
ในพรรษานี่บ่บ่หมานเนาะปู
บ่
พรรษานี่บ่หมาน
แต่ว่าหลักกิโลเขาคักที่หกหก
เขาจะเลขวิ่ง
บ่ได้มาทายงวดงวดว่าฮะ
เขาจะเลขปูปูมันอยู่แต่เขาเจ้าเน้นสองศูนย์เนาะ
เลขปูติ
เด็กเขาเจ้าล่ำเอา
ปู
เรียกพญานาค
มามือมางวดได้ไปจุดธูปขอน้ำปูน่ะได้ตลอดแห่งบ่พากันซื้อ
เออก็จะไปเอาตัว แนวไปเอาแล้วบ่ซื้อเนาะ
มันนั่น มันลืมมือนั่นไปอีหยังเฮาเป็นคุกคักอีหยังมือนั่น เจตูว่ามีนวลมีนวลจุด
ว่าแล้วมันก็เกี่ยวน้ำดวงเฮานั่นล่ะดวงวาสนาเฮามันบ่ฮอดบ่ถึง
บ่ทันถึงข่าวเนาะปูเนาะ
เอาสมุดมานำบ่ล่ะสมุด
บอกที่ดอก
เอามาอยู่ปู
บอกเป็นตัวบอกให้เขาซื้อคักเข้าก็ยังไปซื้อก็ยังไปซื้อเลขบนคุณ
มันหลายมันหลายเลขแม่
บ่แล้วเอาเดียวแล้ว
เดี๋ยวอย่าไปจะไปซื้อเด้ออย่าไปซื้อศูนย์สองมันดับศูนย์สองมันดับจนเขาจนเขาดาวตัว มันดับอย่าไปซื้อ
มันดับติปู
ออกศูนย์สองตรงๆเว้ย
งวดนี้ดับตัวใดล่ะปู
บ่บอกเลยทีนี้ชอบบอกเลย บอกเจ้าจงอีเหลศูนย์สองจะไปซื้อถอมันดับมันดับมัน
กองจะดับพร้อมที่
เออดับตรงดับตรง
ดับตะปูอยู่แล้วอันกองสลากบ่ดับที่ปู
ดับตรงอีหลีเลย
เอ้าก็ยังว่า
เออ
ตาปู
เลขเรียนศูนย์สองเขาก็มาดับนี่
ตัวไหนมันดับซื้อตัวนั้น <laughs> ดับตัวไหนซื้อตัวนั้น
บอกเขาดับสามเถื่อยุไปทั้งสามเถื่อเลยตัวเดียวโคโลน
งวดนั้นตั้งแต่อยู่วัดหุ่นเนาะปูอยู่วัดเก่ามากงวดนั้นก็ออกตัวดับคือกัน
มาแล้วอยู่นี่หลายเถื่อเลย
<laughs> ออกตัวดับคือกันงวดนั้นก็ได้
ดับนะหลายอยู่แต่ว่า ศูนย์สองอย่าซื้ออย่าซื้อ มันดับมันเข้ากับหัวหล่อเข้าทางมันล้วนมากจอมามันดับตัวใดพูดมา
<laughs> จะซื้อที่ปู
ขอพ่อให้เจ้าดักดับคอยปวดหัวมัน
แล้วคุณลม
มาไว้ซ้ำนั่นนะ
ทางน้ำหรอ ทางที่ไหน
บ่มันบ่แม่นแล้วช่วงนี้พรรษานี่
พรรษานี่สำคัญเนาะปู
อืม เป็นแนวใดทั้งเจ้าของก็บ่เล่นบ่หยังว่า บ่เล่นบ่นี่เลย มันเป็นนำเจ้าของเว้าบ่บอกว่าบ่เล่น
มันก็เลยบ่เข้าติปู่
อืมตัวเก่าอีกแล้วนี่
อืม
มันโอ้ย เนาะมันเขียนสลับกันเอา
เอาล้นล่ะปู่
นี่ บ่ล่ะ
<laughs>
มันคือเก่ามันนั่นล่ะแต่ว่ามัน
โอ้สลับซื่อ
เออ มันมีสี่ส่วนอยู่เนาะโอ้ย เก้า เนี่ย ยังแม่น
ๆอืม
<laughs> เออ
อันนี้ชุดเต็มบ่ปู่เนี่ย
แปดเต็ม
ปู่บ่ทันตัดให้แม่นบ่ครับ
บ่แล้วบ่ทัน ตัดแล้ว
ชุดเต็มของปู่
<laughs>
แล้วนี่
โอ้
ก็เลยเราถาม
โอ้มันดับสองกับเจ็ดเลยบ่ปู่
เอาเน้นตัวนี้เลยเฮา
บ่มันดับคู่นะ
ดับคู่
โอ้ ดับปู
เออก็เลยบ่เว้าดอกมันสิออก
<laughs>
บ่บอกเขาเจ้าว่าดับตัวไหนวะดับตัวนี้แล้ววะ
ครับครับ
ดับเจ็ดสองนี่แล้วว่าซั่น
อืม
โอ้ปูว่าดับเจ็ดสองดับ
มันดับ
เอาขออนุญาต
คู่
เออ
อืมอืมหมุน
แต่บัดนี้คนปัดคนปัดมาตัวนั้นคักแล้วทีนี้เลยบ่บอกเขา เจ้ามักตัวดับข่อยเนาะ
คนมักอีหลีตัวปู
เออ
เลขเจ็ดสองสองเจ็ด
นั่นแล้วอยู่นี่อยู่บ้านนี่กัน
งวดนี้
ตายให้ว่าเรียกข่อยดับนะข่อยเลยบ่กล้าบอกเจ้า ว่าจะโอ้ดับตัวใดออกกันสิว่าอีกล่ะ เลยบ่บอกเขาดอก
งวดนี้ปู่บ่ให้เลขดับเด้อครับครับเพนวิ่งสองกับเจ็ดครับ
ให้แต่เลขออกติ
ให้แต่เลขออก
เดี๋ยวจะเลขออก เลขดับข่อยก็เจ็ดสองแล้ว ดับอย่าซื้อเด้อ
คือคือศูนย์สองมาหันบ่ปู
เต็มเต็มเลยศูนย์สองอย่าซื้อทอดอย่าซื้อทอดมันดับมันดับอยู่มันดับอยู่ก็ยังมันอยู่
อย่าซื้อถอตี ดับอยู่
ดับอยู่
นั่น ฟังเลยดับอยู่แสดงว่าเลข ออกตัวนั่น
ออกมาตรงๆเลยติปู่
บอกมาได้เขามาเห่ใส่เฮาติ
<laughs>
เป็นนั่นผู้นั่นละเอาอีหยังล่ะ ข่อยยังบอกว่ามันดับอยู่ดับอยู่
อืม
อย่าไปซื้อมันดับอยู่มันดับอยู่อย่างนี้ ทั้งหัวทั้งหัวเนาะโอ้ยตายตายตาย แต่ถ้าว่าออกสองศูนย์คนหลายๆ
อืม
ที่มันก็ได้พบประวันดอกศูนย์สองเนาะออกตัวกลับเอาเจ้า
ครับ
บ่แม่นเลขวิ่งดอกบ่แม่นเลขไอ้ สูตรดอกเลขก็ได้แต่ปู่ย่าพุ่นน่ะเจ้าล่ำเอาไปได้
อืมที่มันออกมันบ่ปู่
อืมช่วงนี้ ช่วงนี้ปล่อยเลขตั้งแต่พรรษามาปล่อยเลขมันบ่จับคู่บ่ถูกเลยไหมจะเป็นจังได๋ล่ะ เลยโอ้ยก็
อืม
นายๆได้ล่ะเนาะ ก็ใจใจออกคือกันเออ
เมื่อยบ่ปู่ เมื่อยเมื่อยติปู่
เออ มันต่อยบ่เข้าเนาะ จับบ่เข้าจับคู่บ่เข้าก็เลย
ปู่ก็เลยอยากท้อๆหน่อยหนึ่ง
อ่อน เมื่อยใจเอ้ยเมื่อยใจ เมื่อยใจนำผู้เพิ่นถ้าเพิ่นผู้บางคนเพิ่นซื้อนำเนาะมันก็เสียเงินเนาะ
ครับ
เราก็เมื่อยใจเราก็อยากได้แม่นบ่ล่ะอยากให้เพิ่นถูกนะ
ครับแม่นปู่
เออ ก็บ่ได้อ้อนวอนอิหยังอย่างอื่นเราปล่อยไว้แล้วก็อยากให้เพิ่นได้เพิ่นถูกเนาะ
ครับอันนี้เราก็ให้
เหลือตนเขาเจ้าก็บ่ได้ไปถามหรอกได้แล้วเอาเงินไปข้อยเด้อบ่ได้ว่าจักเทื่อ แล้วแต่สิทำบุญวัดได้ก็คือกันล่ะเนาะ
ครับผม
มีเงินแล้วเราทำบุญวัดบ้านใกล้บ้านไกลได้เบิดนั่นล่ะว่าแต่มีเงิน
จ้า
บ่ได้หวัง
ปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะ
อันนั้นอันนี้ดอก บ่เออให้ไป มันบ่ถูกก็บ่ว่ากันล่ะเนาะ
ครับ
แม่นปู่
ซื้อไปเรื่อยๆเนาะ
ก็มีสิทธิ์เข้ามี
ปู่ก็บ่ได้รู้เนาะว่ามัน
ซื้อไปเรื่อย
สิทธิ์หลุด
สิออกตัวใดเนาะ
มันออก เดือนหนึ่งออกสองเทื่อ
ซื้อจนถูกพุ่นล่ะเนาะปู่
ปี เออซื้อจนซื้อไปซื้อบ่ยอมมันอย่าไปยอมมันเพิ่นบ่เซาขายเราบ่เซาซื้อ
แม่นปู่
ก็ยังว่าแต่ว่าปู่ก็บ่ซื้อภาวนาไว้บ่ซื้อในพรรษาเนาะ
อืม